สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะจากช่องโมโมฟาร์มผักไฮโดรโปนิกเขาค้อนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาแชร์ความรู้การปลูกผักด้วยระบบไฮโดรโปนิกนะคะ วันนี้มาด้วยเรื่องปลูกผักไฮโดรทำไมเราต้องมีการวัดค่า EC และวัดค่า pH นะคะ สำหรับมือใหม่เนาะที่เริ่มต้นในการปลูกผักสลัดเนาะก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะที่พอพอเริ่มเข้ามาในวงการผักไฮโดรนะคะ ก็จะได้ยินหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยต้องทำการวัดค่า EC ด้วยวัดค่า pH ด้วยนะคะทั้งทั้งที่บางระบบเนาะก็ไม่ต้องทำการวัดค่า EC และวัดค่า pH นะคะ สามารถเติมปุ๋ยเข้าไปได้เลยนะคะ ก็สามารถเติมตั้งแต่วันที่เริ่มปลูกเลี้ยงเติมครั้งเดียวแล้วก็เลี้ยงไปจนถึงวันเก็บเกี่ยวนะคะ ตรงนี้ในมุมมองของผมเองอุ้มขอแยกเป็นสองกรณีนะคะ ก็เล่าเพื่อความเข้าใจเนาะในกรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือปลูกผักในจำนวนที่ไม่มาก ส่วนในกรณีที่สองนะคะ ก็คือการปลูกผักในจำนวนที่มากขึ้นนะคะ มาดูกรณีที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ปลูกผักในจำนวนไม่มาก ยกตัวอย่างเช่น ระบบน้ำนิ่ง หรือระบบกล่องโฟมนะคะ ที่กำลังฮิตเป็นกระแสกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าวัสดุอุปกรณ์หาซื้อได้ง่ายนะคะ ราคาถูก แล้วก็สามารถเริ่มต้นได้เลยนะคะ ตรงนี้เพราะว่ามีแหล่งที่จะสอนที่จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะคะ ตรงนี้ก็จะมีคนที่มาสอนการปลูกผักด้วยระบบน้ำนิ่งค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นได้ง่ายนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่นิยม แล้วเวลาการดูแลรักษาเนาะ เวลาที่เขาสอนกันก็เออดูแลรักษาง่าย เติมปุ๋ยแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องมาเติมบ่อยๆ ครั้งเดียวก็ตั้งแต่วันที่ปลูก อยู่ได้จนกระทั่งวันเก็บเกี่ยวเลยนะคะ นี่ก็คือในกรณีระบบปลูกน้ำนิ่ง แต่ในในกรณีนี้นะคะจำนวนต้นไม่มากนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเนาะในจำนวนกล่องหนึ่งหนึ่งกล่องนะคะ ถ้าเป็นยกตัวอย่างเป็นเคสผักสลัดแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นผักสลัดอ่ะก็จะปลูกได้อยู่ที่ประมาณหกต้น เก้าต้นหรือสิบสองต้นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ชนิดเนาะอาจจะเป็น green red baby cos ถ้าเป็น baby cos เนาะก็จะปลูกได้จำนวนต้นเยอะหน่อยนะคะ พอจำนวนต้นไม่มากนะคะ ตรงนี้เวลาที่เขากินอาหารหรือว่าต้องการอาหารเขาก็ต้องการไม่มากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเติมปุ๋ยอะเราสามารถหาค่าคงที่เนาะที่เติมคือขอค่าปุ๋ยที่แบบว่าไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงผักตั้งแต่วันปลูกถึงวันเก็บได้นะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราสามารถให้ค่าที่แบบว่าเราเติมกี่ซีซีต่อน้ำกี่ลิตร เติมแค่ครั้งเดียวยันวันเก็บเกี่ยว นี่คือเป็นระบบน้ำนิ่งระบบกล่องโฟมที่จำนวนต้นไม่มาก นะคะ ส่วนในกรณีที่สองนะคะจำนวนต้นที่มากขึ้นนะคะ เป็นยังไง ส่วนใหญ่จำนวนต้นที่มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นระบบปลูกแบบ เอ็น เอฟ ที นะคะ ก็คือเป็นระบบของทางโมโมฟาร์มที่เราปลูกกันอยู่หรือว่าสำหรับคนที่ปลูกในปลูกส่งลูกค้าในจำนวนที่เยอะในปริมาณที่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมปลูกในระบบ เอ็น เอฟ ที นะคะ ระบบ เอ็น เอฟ ที นะคะ ก็คือการปลูกพืชแบบหมุนเวียนนะคะ โดยน้ำผ่านผ่านไหลผ่านรากแบบบางๆนะคะ โดยที่โดยการที่เรามีการตั้งโต๊ะปลูกตั้งขาเหล็กขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทำโต๊ะปลูก แล้วก็หัวโต๊ะกับท้ายโต๊ะนะคะ มีความลาดเอียงนะคะ แบบนี้นะ ก็คือน้ำขึ้นหัวโต๊ะนะคะ แล้วก็ไหลลงลาดเอียงลงไปนะคะ นี่คือเป็นระบบหมุนเวียนแบบปุ๋ยไหลผ่านรากแบบบางๆนะคะ เป็นระบบ เอ็น เอฟ ที นะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างเคสผักสลัดเหมือนกันนะคะ อย่างของอุ้มเองอะ ผักสลัดเนาะหนึ่งโต๊ะนะคะ กว้างสองเมตร ยาวสิบสองเมตรนะคะจำนวนต้นนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบต้น เห็นไหมทุกคน จะสังเกตไหมว่าระบบกล่องโฟมปลูกได้หก เก้าสิบสองต้น แต่ถ้าเป็นระบบที่อุ้มปลูกเนาะอาจจะใช้พื้นที่มากกว่ากันก็จริงนะคะ แต่พอจำนวนต้นมันมากขึ้น อันนี้คือเราพูดถึงจำนวนต้นเนาะแต่ถ้าจำนวนต้นมันมากขึ้นคือห้าร้อยเก้าสิบต้น เวลาที่เขากินอาหารเขาต้องการสารอาหารเขาก็ต้องการในจำนวนที่มากขึ้นเนาะตรงเนี้ยพอต้องการจำนวนที่มากขึ้นเราไม่สามารถ ให้ปุ๋ยในครั้งเดียวได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราจะให้ปุ๋ยครั้งเดียวได้เห็นไหมสำหรับกล่องโฟมสามารถให้ได้ เพราะว่าจำนวนต้นไม่มาก สามารถให้ข้างกลางได้ แต่พอสำหรับต้นที่มากขึ้นอ่ะถ้าให้ครั้งเดียวคือ ก็หมายถึงว่าเราต้องให้ค่าที่แบบสูงมากเลย พอค่าที่สูงมากเลยอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับคนแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ ถ้าในกรณีเด็ก ถ้าเรามีเราเลี้ยงเด็กนะคะ แล้ว เราอ่ะต้องการที่แบบว่าเฮ้ยเอาเอาเอาอาหารให้เด็กกินอ่ะวันเนี้ยแล้ว วันเดียวเลยครั้งเดียวเลยแล้วรอให้เด็กโตอย่างเงี้ย ปกติเด็กกินแค่หนึ่งจานแล้วเรายัดไปหนึ่งไปหนึ่งร้อยจานอย่างเงี้ย เด็กกินไม่ได้นะคะ ถ้าคือให้บังคับให้กินคือตายนะคะ ผักก็เหมือนกันนะ แบบเราต้องให้ในปริมาณปุ๋ยปกติแล้วเขากินแค่หนึ่งส่วน แต่เราคือเฮ้ยเติมครั้งเดียวแล้วเราให้ไปร้อยส่วน คือในความค่าความเข้มข้นสูงของปุ๋ยตรงเนี้ยทำให้ผักเราไม่โตหรือผักเราตายได้เลยนะคะ ดังนั้น การวัดค่า อี ซี หรือว่าวัดค่า pH นะคะ ตรงนี้ก็จะมีความจำเป็นนะคะ มีความสำคัญกับระบบปลูกแบบ เอ็น เอฟ ที หรือจำนวนต้นที่มากนะคะ อุ้มยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะ ในกรณีอย่างของอุ้มเองอ่ะบ่อปุ๋ยหนึ่งบ่อเนาะมันจะมีสองแบบแล้วกันอ่ะอีกแบบหนึ่งก็คือโต๊ะ บ่อปุ๋ยหนึ่งบ่อต่อโต๊ะหนึ่งโต๊ะนะคะ ต่อต่อห้าร้อยเก้าสิบต้นนะคะ ส่วนอีกระบบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นระบบบ่อรวม แบบแรกนี่คือเป็นระบบบ่อแยกเนาะ ต่อไปก็คือเป็นระบบบ่อรวมแบบที่อุ้มใช้เนาะ ยี่สิบห้า โต๊ะต่อหนึ่งบ่อปุ๋ยนะคะ หรือว่า ห้าสิบ โต๊ะต่อหนึ่งบ่อปุ๋ยนะคะ อย่างเช่นในกรณีที่แบบว่าหนึ่งบ่อปุ๋ยแล้วปลูกผักห้า ห้าสิบ โต๊ะ ห้าสิบ โต๊ะ ทุกคนลองเอาคูณดู ห้าสิบ โต๊ะ คูณด้วย ห้าร้อยเก้าสิบ ต้นนะคะ เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต้นนะคะ ตรงนี้เห็นไหมจำนวนต้นมันเยอะ พอจำนวนต้นมันเยอะเวลาการให้ปุ๋ยอะเราไม่สามารถให้ในครั้งเดียวได้นะคะ ดังนั้นการวัดค่า อี ซี นะคะ แล้วก็การวัดค่า pH นะคะ ตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยผักของเรากินปุ๋ยได้เหมาะสม แล้วก็เจริญเติบโตเป็นไปตามธรรมชาติสมบูรณ์ ต่อไปนะคะ อุ้มก็จะมาแชร์ความรู้นะคะว่าเจ้าค่า อี ซี นะคะ และเจ้าค่า pH นะคะ ตรงนี้มีความหมายยังไง และทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเรายังไงนะคะ ถ้าเราทำการวัดค่า อี ซี และค่า pH นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ อี ซี กันก่อนนะคะ อี ซี ย่อมาจาก Electric Conductivity นะคะ มีความหมายว่าค่าเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าในของเหลวนะคะ หรือว่าค่าการนำไฟฟ้านั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของระบบไฮโดรโปนิกนะคะ ก็คือปริมาณของแร่ธาตุทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในน้ำนะ ยิ่งค่า อี ซี นะคะ มีค่าต่ำมากเท่าไหร่ หรือว่ามีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือน้ำของเราน่ะบริสุทธิ์มากๆนะคะ ตรงนี้เนาะ โดยปกติเราก็จะใช้เป็น อี ซี meter นะคะ เป็นตัววัดเป็นค่าแสดงผลนะคะ ก็ในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยบางแหล่งบางพื้นที่นะคะ น้ำที่มีค่า อี ซี สูงๆ แต่ว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องใช้น้ำในแหล่งเนี้ย เพื่อมาทำการปลูกผักนะ บางพื้นที่ถึงขั้นที่แบบว่าลงทุนเนาะทำระบบกรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระบบกรองเรซินนะคะ หรือว่าระบบ อาร์ โอ นะคะ ก็อยู่ที่ว่าใครมีต้นทุนในการเริ่มต้นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มเข้ามาเนาะ เพื่อที่จะปลูกผักได้เห็นไหม เขาถึงขั้นต้องทำระบบกรองกันเลยนะคะ เพื่อค่า อี ซี ที่เหมาะสมสำหรับพืชเนาะ ในส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าที่และประโยชน์ของการวัดค่า อี ซี กันนะคะ อุ้มรวบรวมมาได้ทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ในการวัดค่า อี ซี เนาะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าน้ำที่เราจะมาใช้ในการปลูกผักนะคะ มีค่า อี ซี สูงต่ำขนาดไหน มีความบริสุทธิ์ของน้ำมากขนาดไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราอ่ะปรับใช้ในการเติมตั้งค่าในการเติมสารอาหารให้กับพืชได้อย่างเหมาะสมนะคะ ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ เป็นการ ช่วยให้เรานะคะควบคุมสารอาหารที่เราให้พืชได้เนาะคือไม่ให้พืชที่สูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปนะคะ ยิ่ง พืชผักแต่ละชนิดอะเนาะเวลาค่าสารอาหารจะไม่เท่ากันยิ่งอุ้มยกตัวอย่าง เช่นผักสลัดแล้วกันนะคะ ผักสลัดก็จะมีการกินปุ๋ยไม่เท่ากันนะ ก็คือเป็นกินไปตามวัยของเขา อย่างเช่นอนุบาลหนึ่งนะคะ ก็จะกินค่าปุ๋ยที่อ่อน พอเขาเริ่มโตขึ้นนะคะ อนุบาลสองนะคะ ค่าปุ๋ยเขาก็จะกินมากขึ้น ต่อไปเขาก็จะโตไปสู่ วัยที่เก็บเกี่ยวนะคะ ตรงนี้เขาก็จะต้องการค่าปุ๋ยที่มากขึ้น ตรงนี้ การวัดค่า อี ซี นะคะ ก็จะมาช่วยควบคุมนะคะว่าให้ค่าปุ๋ยของเรานิ่งนะคะ ไม่ให้ต่ำเกินไปและไม่สูงเกินไปนะคะ ตรงนี้ถ้าเราคุมได้ผักของเราก็จะ มีการเติบโตสมบูรณ์ไปตามวัยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้การเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ต่อไปข้อที่ประโยชน์ข้อที่สามนะคะ ตรงนี้พอเราวัดค่า อี ซี เนาะทำให้เราประหยัดในการให้ปุ๋ยในการให้สารอาหารนะคะ เพราะว่าเราคุมค่า อี ซี ได้เราไม่ได้ให้มากเกินไปเนาะ ตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยในการประหยัดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทั้งความหมายของค่า อี ซี นะคะ แล้วก็บวกกับหน้าที่และประโยชน์ของการวัดค่า อี ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าค่า pH กันบ้างนะคะ ค่า pH นะคะ เป็นการแทนค่าของความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ ส่วนในระบบของไฮโดรโปนิกนะคะ ตรงนี้สำหรับอุ้มเองนะอุ้มมองว่าเป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับการที่เราทำการวัดค่า pH ก่อนที่เราจะเอาน้ำมาปลูกผักเนาะ เพราะว่าค่า pH มีความสำคัญยังไงนะ เพราะว่าถ้าน้ำที่น้ำที่เรานำมาใช้ในการปลูกผัก มีค่าที่เหมาะสมนะคะ เกิดมาจากเราวัดค่า pH แล้วเรารู้แล้วนะ มีค่าที่เหมาะสมตรงนี้สามารถทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดีนะคะ หรือว่าถ้าค่าที่ไม่เหมาะสมพืชก็กินปุ๋ยได้ไม่ดีไม่สมบูรณ์เนาะ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหลักนะคะ ส่วนประโยชน์นะคะในการวัดค่า pH อุ้มรวบรวมมาได้ทั้งหมดสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะทำให้เรารู้ค่า pH ก่อนที่เราจะนำมาใช้ปลูกผักเนาะ เพราะว่าอย่างเช่นผักสลัดเราอะชอบ pH อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ หรือค่าความเป็นกลางนะ ผักจะชอบนะ ผักจะโตได้ดี จะสามารถดูดสารอาหารได้ดีนะคะ ตรงเนี้ยก่อนที่เราจะเอาน้ำมาปลูกผัก เราวัดทำการวัดก่อน พอเราทำการวัดก่อนเรารู้แล้วว่าค่า pH อยู่ที่เท่าไรเราก็ทำการปรับเนาะ ปรับถ้าด่าง ถ้าด่างมากเกินไปเราก็เติมกรดไนตริกนะคะ ปรับค่าให้มัน ให้มันลดลงนะคะ ให้มันเป็นกลางขึ้นนะคะ แต่ถ้ามีค่าความเป็นกรดตรงนี้ก็พักน้ำไว้ก่อนนะคะ หรือว่าถึงขั้นอาจจะต้องกรองเลยนะคะ เพราะว่าถ้าค่าความเป็นกรดแล้วพืชไม่สามารถกินปุ๋ยได้เนาะ นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ ค่า pH ที่เหมาะสมที่เราปรับแล้วทำให้ธาตุอาหาร หรือทำให้ปุ๋ยของเราอ่ะที่เราเติมลงไปอ่ะละลายได้ดีนะคะ พอธาตุอาหารที่ที่เราเติมไปนะคะ ละลายได้ดีตรงนี้ทำให้พืชสามารถดูดธาตุอาหารได้ครบทุกชนิดนะคะ พืชเราก็จะโตสมบูรณ์นะคะ โตได้เป็นธรรมชาติเนาะ ต่อไปประโยชน์ข้อที่สามนะคะ ประโยชน์ข้อที่สามช่วยลดในเรื่องของโรคพืชและโรคแมลงนะคะ pH ก็มีส่วนนะ ถ้าค่า pH มีความเหมาะสมเนาะทำให้พืชเราโตได้ดีแข็งแรงนะคะ ตรงนี้ก็คือพืชแข็งแรงสู้กับโรคพืชได้สู้กับแมลงได้นะคะ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยนะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นความหมายนะคะของค่า อี ซี ค่า pH นะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องวัดค่า อี ซี วัดค่า pH เนาะ เพื่อนๆก็จะได้ทำความเข้าใจกันบ้างแล้วเนาะ แต่จริงๆในส่วนใหญ่เนาะ ระบบ เอ็น เอฟ ที นะคะ มีความจำเป็นค่อนข้างสูงเนาะสำหรับการวัดค่า pH เพราะว่าเป็นการปลูกที่จำนวนมากเนาะจำนวนต้นที่เยอะนะคะ แต่ถ้าเราปลูกจำนวนไม่มากนะคะ ตรงนี้เราถ้าเราจะไม่วัดค่า อี ซี หรือไม่วัดค่า pH ก็ได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนาะก็จะมีระบบกล่องโฟมนะคะ ที่เติมปุ๋ยครั้งเดียว แล้วก็รอวันเก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนชอบแบบไหนถนัดแบบไหนเริ่มต้นลงทุนยังไงนะคะ แต่ตรงนี้อุ้มก็มาให้มุมมองในส่วนของว่าเฮ้ยทำไมมันมีคำถามกันในในกลุ่มของผักสลัดเนาะในมีคำถามในคอมเมนต์เข้ามาถามว่าเติมปุ๋ยกี่ซีซีต่อน้ำกี่ลิตรนะคะ ตรงนี้อุ้มก็เอ๊ะอุ้มจะตอบยังไงกี่ซีซีต่อน้ำกี่ลิตร เพราะว่าในระบบของอุ้มเองอะของอุ้มเป็น เอ็น เอฟ ที นะอุ้มอ้างอิงกับค่า อี ซี และค่า pH นะคะ ตรงนี้อุ้มก็เลยมาบอกในอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าสำหรับผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ ถ้าอุ้มพูดผิดพลาดอะไรไปนะคะ สามารถเข้ามาชี้แนะ เข้ามาแนะนำนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการให้อุ้มทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนกัน เดี๋ยวอุ้มจะดูว่าเฮ้ยตรงคลิปตรงนี้อุ้มสามารถทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะค่อยๆทยอยทำคลิปแชร์ประสบการณ์นะคะ แชร์ความรู้ในมุมมองของทางฟาร์มเราไปนะคะ ถ้าดูแล้วมีคุณค่ามีประโยชน์เนาะ ตรงนี้นะคะ อุ้มฝากกดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ